สวัสดีครับ <coughs> สวัสดียามมื้อเช้าครับ รุ่นนี้เก้าโตมันตีกันอีกแล้วครับ ตีกันจนหัว แตกหัวแตนหมดแล้ว เนี่ยรุ่นนี้ ได้ตัวแม่หลายบ่ตัวเถิกได้สี่ตัวตัวแม่หา นั่นมีแต่ไก่แม่ครับไข่หมดแล้วนี่ไก่แม่อยู่เนี่ย อันนี้ก็เป็นนุ่มแล้ว บักเยี่ยน ไล่กันละเนระนาดแล้วยามมื้อเช้า บักแดงบักแดงก็ไล่เขาแล้ว เมื่อจับเขาเล่าก็ จำบ่ทันมื้อเช้ามันก็โดดลงก่อน ไก่น้อยก็หลาย บักเท้าสองตัวน่ะก็ใหญ่แล้วครับ ตัวแม่ ที่ไข่นี่มีอยู่6-7ตัวแล้วครับ นี่ก็แม่ก็ ถิ่มแล้วนี่สามตัวนี่เป็นตัวเถิกหมดใกล้จาก นี่มี7ตัว8ตัวเหลืออยู่3ตัว มีคอกนี่แหละยั่งทุกตัว9ตัวเหลือ9ตัว คอกนี่เห็นมันตีกันนี่มันสิออกเป็น พม่าเชิงครับนี่ ถ้ามันขึ้นมันตีเต้าหัวกันจนหัวแตกหมด นี่น่าจะเป็นตัวเทิกแล้วเนี่ยตัวเทิก3ตัวนะครับ นี่คอกนี่อีก คอกนี่ก็10ตัวก็เหลืออยู่7ตัว เป็นตัวเทิกตัวแม่บูนี่ อยากให้เป็นตัวเทิกบุญละหลายก็ ตรงนี้ก็ไล่เขาว่าสั่น คุณอีกน้อยๆอยู่ในคุ้มไม้หลายครับ อันนั้นก็12ตัวเหลือ11ตัว นกพิราบมาจอบแล้วกินเขา โอ้ เมื่อวานอากาศเป็นหนาวๆมื้อนี้ก็ตื่นมาอากาศเย็นๆ ฝนตกมาน้ำก็ขึ้นมาจักหน่อยบ่แห้ง ปกติฮอดเมษาน้ำมันสิแห้ง นี่ฝนตกมาใส่แหน่มันก็บ่แห้งปานใดครับน้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่ง น้ำอยู่สานี่ มาอัปเดตไก่ครับอัปเดตไก่ให้มึง บักสาครับบักสายังอยู่ครับ สา2 โล 5ร้อยกำลังเล่น ลงน่วมไปแล้ว2 เทีย บักสากับบักแดงกูเกิดกันบักแดงนี่ก็ลงน่วมไปเทียเดียว แต่บักสานี่ไป2แล้วบักแดงก็ไปเทียเดียว ร้อยสูงอยู่ครับนี่ บักแดงนี่ก็เลย อันนี้บักก้อยบักก้อยนี่27แล้ว ร้อยใหญ่ครับบักก้อยนี่27เลยสู่ใกล้แล้วครับ เริ่มสิสู่ใกล้แล้ว บักแดงนี่ก็สูงอยู่เด้อครับนี่แต่ว่ามัน23สั่นละ23อยู่ประมาณ23 24ครับนี่แต่ว่าร้อยมันสูงอยู่ บักแดงเข้าตัวนี้ บักสาตัวนี้26ครับ26อันนี้ ชนะมาแล้วครับชนะไก่มาแล้วเทียหนึ่ง เป็นไก่10 เดือนครับ อันนี้หูล้วนๆครับ ตีหูล้วนๆ ตีหูเขาจะหักเลยครับ หักนอนเลย นี่แม่นครับลำใหญ่พร้อม ทั้งแม่นทั้งลำใหญ่2 โล 6 ศึกษาเนี่ย เป็นไก่ ยืนตีมีแข้งหนาเป่าลูกหูนี่ครับ ตีหูอย่างเดียวครับนี่ เปาะเปาะเลยหูอ่ะ ม้วนลงเลยครับ ร้อยกำลังเหล่น126ต่อกำลังงามๆต่อดำสองข้าง อันนี้บักแดงบักแดงนี่ออกเป็นประมาเชิงครับ เข้าได้สองข้อ อันนี้ก็ตีแม่นครับลำใหญ่กันนี่บักแดงนี่27ครับบักแดงนี่ สูงพอๆกันกับบักสานี่ครับ บักแดง27แต่ว่าบักแดงของไอ้ปั๊มไปเทียเดียวนึงแต่ว่าอายุดีครับอายุมัน10 เดือนพอๆกันแล้วกับบักสา แต่บักสานี่มันปีกมัน ขาดข้างละ4 เซนครับขาด เคิงหนึ่งต้องต่อครับเวลาไปตี ขาดบ่หลายหรอกครับต่อข้างละ4 เซนขาดเคิงหนึ่งขาดน้อยหนึ่ง บ่ต่อก็ตีได้อยู่ครับ บักสาได้ไก่มาแล้วชนะมาแล้วเที่ยหนึ่ง แม่นหู คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดซับสไครต์ให้เด้อครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ